ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับ นะครับ เช่นเคยนะครับ กับช่อง Kru M Chanayus นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ล่วงเลยมาจนถึง ภาคตัดกรวยหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือ ไฮเพอร์โบลานะครับไฮเพอร์โบลาเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วของภาคตัดกรวยนะครับ ก่อนที่จะขึ้นบทต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวมาพบกันนะครับสำหรับ ไฮเพอร์โบลาครับผม อ่ะโอเคนะครับ มาดูไฮเพอร์โบลานะไฮเพอร์โบลา ก็ เป็นไงครับ เคยได้ยินไหมคำว่าไฮเพอร์โบลา สักครู่นะครับสักครู่ อ่ะ ไม่แน่ใจว่า ได้ยิน เสียงดนตรีไหมนะครับน่าจะ ไปคอเบาๆนะครับ เพื่อ เนาะบรรยากาศมันจะได้ไม่เงียบเหงาเกินไปนะครับ เนาะ โอเคมาดู เรื่องของไฮเพอร์โบลานะครับ ตามบทนิยามนะครับบทนิยามเชิงเรขาคณิตของไฮเพอร์โบลานะครับ ก็บอกไว้ว่า ไฮเพอร์โบลาเนี่ยก็คือ เซตของจุดทั้งหมดในระนาบนะครับเซตของจุดทั้งหมดในระนาบ ซึ่ง ผลต่างของระยะทางจากจุดใดๆ ไปยัง F และ F prime นะครับ F และ F prime ก็คือ จุดที่ตรึงอยู่กับที่นะครับ จะมีค่าคงตัวนะครับ ผลต่างจะมีค่าคงตัว โดยค่าคงตัวเนี่ยน้อยกว่าระยะห่างระหว่างจุดคงที่ที่ตรึงอยู่กับที่ทั้งสอง นะครับ จุด F prime แล้วก็ F ดังกล่าวนี้เรียกว่าจุดโฟกัสนะครับเรียกว่าจุดโฟกัสของไฮเพอร์โบลา เป็นไงครับ พอได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ จุดทั้งหมดนะเซตของจุดทั้งหมด ในระนาบ ก็คือ จุดต่างๆที่มันอยู่ในโค้งของไฮเพอร์โบลานี่แหละครับ นะ จุดพวกนี้ นะจุดทั้งหมด โอเคนะครับ ผลต่างนะครับซึ่งผลต่าง ผลต่างของระยะทางจากจุดใดๆไปยังโฟกัสทั้งสอง นะครับมีค่าคงตัว มีค่าคงตัว หมายความว่าไง ก็คือ อย่างเช่นในที่นี้ ในที่นี้ก็คือจุด B ถือว่าจุดใดๆคือจุด B แล้วกันนะครับ นักเรียน วัดระยะทางจากจุด B นะครับไปยังจุดโฟกัส F prime จากจุด B ไปยังโฟกัส F นะเส้นสีแดงเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เอามาลบกันนะครับเอามาลบกัน เอามาลบกันเพื่อให้ได้ผลต่างนะครับผลต่างจะมีค่าคงตัวเสมอนะครับ ถ้าเราเอาสีแดงตั้งเนาะสีแดงตั้งก็จะเป็น B F prime เนี่ย ลบกับ B F นะ เส้นสีแดงตั้ง ลบด้วยเส้นสีฟ้าเนี่ย จะมีค่าเท่ากับค่าคงตัวค่าหนึ่งเสมอ ซึ่งค่าคงตัวนี้มีค่าเท่ากับ สอง เอ นะครับมีค่ากับ สอง เอ โอเคนะครับนี่คือบทนิยามของไฮเพอร์โบลา ถ้าเราวัดจากจุดอื่นบ้างอะจากจุด A บ้างจากจุด A ไป F A ไป F prime นะครับถ้าให้ตรงนี้ยาว x ตรงนี้ยาว y x ลบ y เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ เหมือนกันนักเรียนนะมีค่าเท่ากัน นะ อ่ะ โอเค ลองทำความเข้าใจดูนะครับ เดี๋ยวไล่นกก่อน อะไรเนี่ยล่างหนึ่งเนี่ย นกไก่ร้องร้องเหลือเกินนกเนี่ย ได้เดี๋ยวก็ไม่ไปเดี๋ยวก็มาใหม่ อ่ะต่อนะครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของ ไฮเพอร์โบลา นะครับส่วนประกอบต่างๆของไฮเพอร์โบลา อ่ะอันแรกเลยนะครับก็คือ จุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลาง อยู่ไหนครับจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางก็อยู่ระหว่าง จุดยอดทั้งสองนะครับอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางของโฟกัสนะครับอยู่ตรงกลางของแกน สังยุค เอาเป็นว่าจุดศูนย์กลางก็อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ จุด V V prime นะ V prime V V V prime จุดนี้เรียกว่าจุดยอดนะครับมันก็จะอยู่ตรงปลายโค้ง นะปลายโค้งของไฮเพอร์โบลานะครับมันจะหันเข้าหากันนะครับไฮเพอร์โบลาเนี่ยมันจะหันจุดยอดเข้าหากันนะครับ จุดนี้นี่เองนะครับคือ V prime แล้วก็ V นะครับ ระยะทางนะครับระยะทางจากจุดยอดทั้งสองวัดมาหากันเนี่ย จะยาวเท่ากับ สอง เอ นะนักเรียนนะยาวเท่ากับ สอง เอ นะครับ นั่นหมายความว่า หมายความว่า จากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดจุดที่หนึ่งทางขวาเนี่ย วัดระยะทางก็จะวัดได้ A หน่วยนะครับ จากจุดศูนย์กลางไปยังจุดยอดฝั่งซ้ายก็วัดระยะทางได้ A หน่วยก็จะรวมเป็น สอง เอ นะครับ นะ ซึ่ง สอง เอ นี้ก็จะเป็นความยาวของ แกนตามขวางด้วยหรือแกนสมมาตรในอนาคตนะครับเป็นขนาดของแกน ผมไม่ยอมเลยนกตัวนี้สงสัยบ้านอยู่นี้เนาะไม่เป็นไรนะครับก็เรียนรู้ด้วยกันอยู่กับนกอยู่กับธรรมชาติ มีเสียงนกร้องไปด้วยเนาะ ต่อไป อะไรอีกครับ จุดโฟกัสครับจุดโฟกัสอ่าจุดโฟกัสจุดโฟกัสก็จะอยู่ในโค้งนะเรียนนะแล้วก็อยู่บนแกนสมมาตรหรือว่าแกนตามขวาง นะครับอยู่เป็นแกนเดียวกันกับจุดยอดนะครับ โฟกัส ถ้าเราวัดจากระยะทางจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดโฟกัสนะครับความยาวที่ได้ตรงนี้จะยาวเท่ากับ C หน่วยนะครับยาวเท่ากับ C หน่วย ฝั่งนี้ก็ ยาว C หน่วยเช่นเดียวกัน ถ้ารวมกันสองทางนี้รวมกันก็เป็น สอง ซี นะครับ ก็จะสังเกตว่า ในไฮเพอร์โบลานั้นนะครับค่า C จะมากที่สุดนะครับมากที่สุด นะค่า C จะมากที่สุด อ่ะ C เสร็จแล้ว แกนตามขวางอ่ะแกนตามขวางพูดไปแล้วเนาะก็คือจากจุดยอดไปยังจุดยอดนะครับเรียกว่าแกนตามขวางยาว สอง เอ นะครับถ้าแบ่งครึ่งแค่จุดศูนย์กลางก็ข้างละ A นะ ต่อไปแกนสังยุคนะครับแกนสังยุค แกนสังยุคก็ ด้านข้างนะครับที่ไม่ใช่จุดยอดนะก็เป็นจุด B ตรงนี้นะครับ วัดมา B หน่วยวัดมา B หน่วยนะครับรวมแล้วก็เป็น สอง บี นะครับ นะแกนสังยุค ต่อไปเส้นกำกับนะครับเส้นกำกับก็คือเส้นตรง ที่ ลากผ่านจุดศูนย์กลางนะครับลากผ่านจุดศูนย์กลาง นะลากผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็ผ่าน เส้นทแยงเป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมบล็อกตรงนี้นะครับ บล็อกตรงนี้จะสร้างขึ้นมาเพื่อจะได้เส้นกำกับนะครับ ก็มีสองเส้นนะครับ ความชันเป็นลบแล้วก็ความชันเป็นบวกนะครับเป็นลบเป็นบวกสองเส้น ต่อไป เส้นเลตาเรกตัมนะครับก็คือเส้นตรงที่ลากจากจุดใดๆบนไฮเพอร์โบลานะครับ ต้องผ่านจุดโฟกัสนะครับผ่านจุดโฟกัสแล้วก็ตั้งฉากกับแกนนะครับ ผ่านจุดโฟกัสตั้งฉากกับแกน ผ่านจุดโฟกัสตั้งฉากกับแกนอันนี้เรียกว่าเส้นเลตัสเรกตัมนะครับความยาวก็ สอง บี ยกกำลังสองส่วน A เหมือนเดิมนะครับ อ๋อเมื่อกี้ข้ามไปเนาะว่า แกนตามขวางเนี่ยนะความยาวคือ สอง เอ นะครับ ขนาดของแกนสั่งยุคนะครับก็ สอง บี นะครับ สอง บี โอเค ไม่บังเนาะคุณไม่ได้บังเนาะเมื่อกี้ ทีนี้ไปดู สมการของไฮเพอร์โบลาบ้างนะครับ สมการของไฮเพอร์โบลาเนี่ยเราจะเอามาจากไหนนะครับเอามาจากไหน มาจากไหนครับ สมการไฮเพอร์โบลานะครับก็เอามาจากบทนิยามนะครับบทนิยาม บทนิยามอ่ะ ระยะทางจากจุดใดๆของไฮเพอร์โบลานะครับ ไปที่จุดโฟกัสจุดที่หนึ่ง แล้วก็ไปจุดโฟกัสจุดที่สองเอามาลบกันต้องมีค่าเท่ากับ สอง เอ นะครับ ในทีนี้คุณจะเอาสีแดงตั้งนะเพราะสีแดงมันยาวกว่านะครับ ก็จะเป็นอ่ะอันนี้เติม f prime ด้วยนะครับ พี เอฟ prime เนี่ยลบกับ พี เอฟ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ นะครับมีค่ากับ สอง เอ พี เอฟ prime หายังไง ก็ใช้ความรู้เรื่อง เรื่องระยะทางระหว่างจุดสองจุดนะครับ ก็จะ square root x หนึ่งลบ x สองทั้งหมดยกกำลังสองบวก y หนึ่งลบ y สองทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วคู่นี้ก่อนนะ พี เอฟ prime นะครับอันนี้ก็เป็น x หนึ่งลบ c ก็เป็น x สองนะครับก็แทนค่าก็จะได้ x ลบ ลบ c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก อ่ะ y หนึ่งก็เป็น y y สองก็เป็นศูนย์นะครับ y หนึ่งลบ y สองทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ อันนี้คือ พี เอฟ นะครับ พี เอฟ prime พี เอฟ prime ต่อไป ลบด้วย พี เอฟ พี เอฟ ก็จุดนี้นะครับ square root x หนึ่งนะครับ x หนึ่งลบ x สองทั้งหมดยกกำลังสองบวก y หนึ่งลบ y สองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ หนึ่งลบ x สองทั้งหมดยกกำลังสองบวก y หนึ่งลบ y สอง ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สอง เอ นะ หลังจากนั้น ก็จัดรูปย้ายข้างนะครับเอา square root ออก นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆยาวๆเลยเนี่ย นะยาวๆเลย นะไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายนักเรียนก็จะได้ สมการของไฮเพอร์โบลาออกมานะครับ ได้สมการของไฮเพอร์โบลาออกมาเมื่อกี้ตัวอย่างของสมการไฮเพอร์โบลาก็คือ จุดยอดหรือว่าจุดโฟกัสนะครับ อยู่ในแนวนอนนะครับแนวแกน x นะครับนี่ค่า c เปลี่ยนเนี่ย นะค่าตัวหลังเท่าเดิมก็คือเป็นแนวนอนนะครับเป็นแนวนอน สมการออกมาเป็น เป็น x ยกกำลังสองส่วน a ยกกำลังสองนะครับลบ y ยกกำลังสองส่วน b ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งนะครับ ต้องเป็นการลบนะครับเป็นการลบเพราะว่าบทนิยามของไฮเพอร์โบลามันพูดถึง ผลต่างนะครับผลต่าง นะครับ มันคล้ายๆกับวงรีใช่ไหมครับคล้ายๆกับวงรี ทวนวงรีนิดนึงนะครับ วงรีก็คือ x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งนะครับในวงรีเนี่ยถ้า a อยู่กับตัวแปรไหนนะครับ แกนก็จะเป็นแกนนั้นแล้ว a ต้องมากที่สุด นะครับในวงรี แต่คราวนี้ไฮเพอร์โบลาเราเป็น ค่าที่มากที่สุดเป็นค่า c นะครับค่า c แล้วจะรู้ได้ไงว่า ตัวแปรไหนเลขถ้ามันมาเป็นตัวเลขอันไหนคือ a อันไหนคือ b อ่าอันไหนคือ a อันไหนคือ b นักเรียนก็สังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆอ่ะดูตรงนี้นะครับข้อสังเกต ว่าสมการ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ สมการแบบนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง อ่าแนวนอนหรือแนวตั้ง นักเรียนดูที่เครื่องหมาย บวกกับลบนะครับบวกกับลบตรงนี้ อ่าบวกกับลบตรงนี้ ถ้าข้างหน้าเป็นบวกนะครับถ้าข้างหน้าเป็นบวกถ้าข้างหน้าตัวแปรไหนเป็นบวก นะหน้าหน้าอันไหนเป็นบวกเนี่ย แกนก็จะเป็นแกนนั้นตัว A ก็จะอยู่ใต้ตัวแปรนั้นนะครับ นะ ถ้าหน้าตัวแปรไหนเป็นบวก A จะอยู่ตรงนั้นครับ โอเคนะครับเพราะว่า A กับ B เนี่ย มากน้อยไม่มีผลเลยในไฮเพอร์โบลาจะมากจะน้อยเราตอบไม่ได้ บางที A จะน้อยกว่า B ก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆคือ C จะมากที่สุด นะ C จะมากที่สุด ความสัมพันธ์ A B C ได้พูดไปไหมเมื่อกี้ก่อนหน้านั้น ความสัมพันธ์ A B C นะครับ เนื่องจาก C มากที่สุดเนาะก็จะได้ C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง นะครับอันนี้คือไฮเพอร์โบลา ถ้าเป็นวงรีวงรี A มากสุดใช่ไหม A มากสุดก็ได้ A ยกกำลังสองเท่ากับ B ยกกำลังสองบวก C ยกกำลังสอง อันนั้นวงรี นะครับแต่ไฮเพอร์โบลาคือ C มากสุดนะครับจะได้ C ยกกำลังสองเท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง นะ โอเคนะครับ อ่าสรุปว่า จะรู้ได้ไงว่า กราฟมันจะตั้งหรือจะนอนนะครับก็รู้ที่ว่าหน้าตัวแปรไหนเป็นบวกแนวแกนกราฟก็จะเป็นแนวนั้นนะครับ นะ อ่ะพอรู้ว่าเป็นแนวนอนนักเรียนพอมาวาดกราฟอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นักเรียนก็วัดจากจุดศูนย์กลางเป็นศูนย์ศูนย์นะศูนย์ศูนย์นะครับจุดศูนย์กลางศูนย์ศูนย์ก็วัดออกมาจากศูนย์กลางเนี่ย จากจุดศูนย์กลางจากจุดศูนย์กลางไปจุดยอด A หน่วยครับ A หน่วย นะเพราะฉะนั้นจากศูนย์ ศูนย์ จากศูนย์นับไป A ก็กลายเป็น A ศูนย์นะครับ จากตรงนี้ศูนย์ ศูนย์นับมาทางซ้าย A หน่วยก็ต้องเป็นลบ A นะครับจุดยอด โฟกัส โฟกัสก็ จากจุดศูนย์กลางไปยังโฟกัสก็ C หน่วยนักเรียนก็เปลี่ยนเป็น C จากศูนย์นะครับเปลี่ยนเป็น C ฝั่งนี้ก็เป็นลบ C ไปนะครับ แกนสังยุคก็ ขึ้นไปข้างบน B หน่วยลงข้างล่างก็เป็นลบ B นะครับ นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู สมการเส้นกำกับนะครับสมการเส้นกำกับก็คือ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ย สมการจะเป็นอย่างไร ก็ขอนำเสนอด้วยเรื่องของความชันเนาะ อ่ะจุดศูนย์กลาง ก็คือจุด ศูนย์ ศูนย์ จุดนี้คือจุดที่เส้นตรงผ่านมีพิกัดเป็นอะไรครับ x นะ x ก็คือแนวนี้มีค่าเท่ากับ a นะครับมีค่าเท่ากับ a อ่ะ y แนวนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ b หาความชัน ความชัน m เท่ากับ y ลบ y หนึ่ง y ลบ y หนึ่งนะครับ ส่วน x หนึ่งลบ x สองอ่ะ y หนึ่งลบ y สองนะครับ อันนี้ก็เป็น x หนึ่งลบ x สอง เพราะฉะนั้นความชัน m ก็คือ b ส่วน a นะ b ส่วน a นักเรียนลัดลัดลัดความชันเลยก็ได้นะครับนี่ดูตรงนี้ เป็นอะไรนะครับถ้าเป็น b ก็เป็น b อันนี้ก็เป็น a เอา y ขึ้นข้างบนเอา x ลงข้างล่างนะครับก็จะเป็น b ส่วน a นะครับความชัน แล้วเส้นตรงเส้นนี้ แอล หนึ่ง ผ่านจุดอะไรครับ จุดศูนย์ศูนย์นะครับจุดศูนย์ศูนย์ก็ใช้ความรู้เรื่องสมการเส้นตรงอันนี้ทวนให้นะครับ สมการเส้นตรงก็ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m x ลบ x หนึ่ง นะผ่านจุดศูนย์ศูนย์ก็แสดงว่า x หนึ่ง y หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับก็จะเป็น y ลบศูนย์อ่ะก็ไม่ต้องเขียนศูนย์แล้ว m m ก็คือ b ส่วน a x ลบ x หนึ่ง เป็นศูนย์แล้วก็ไม่ต้องลบก็เหลือแค่ y เท่ากับ b ส่วน a x นะครับ จากความรู้ข้อนี้ทำนองเดียวกันนักเรียนพอมาเป็นเส้นฝั่งนี้ เส้นฝั่งนี้ เป็นไงครับเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับแต่ว่าความชัน จะติดลบนะครับก็จะเป็นลบ b ส่วน a นะครับลบ b ส่วน a เนี่ยตรงนี้เห็นไหม เป็นอะไรครับ b แล้วก็ลบ a ใช่ไหมครับก็จะเป็น b ส่วนลบ a ลบ b ส่วน a อันเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสมการก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็คือ y เท่ากับลบนะครับเปลี่ยนจากฝั่งนี้มันจะความชันแนวนี้ก็คือความชันเป็นบวกนะครับ แนวนี้คือความชันเป็นลบก็ใส่ลบเข้าไปนะครับลบ b ส่วน a x นะครับนี่คือสมการเส้นกำกับ นะครับสมการเส้นกำกับ จำเอาก็ได้นะครับ วิธีจำก็คือ สมการเส้นกำกับจะเป็นยังไงนะครับ ก็ y เท่ากับ mx นะครับ พอดีมันเป็นจุดศูนย์กลางที่จุดศูนย์ศูนย์นะครับตรงนี้ก็จะลบศูนย์ นี้ก็จะลบศูนย์ได้ง่ายก็จะเหลือแค่ y เท่ากับ อะไรครับ mx แค่นั้นเองนะ m ก็เอามาจากไหนก็เอามาจาก แกน y แล้วก็แกน x นะครับก็จะเป็น b ส่วน a นะครับถ้าของ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นลบก็จะเป็นลบ b ส่วน a นะต่อไป กราฟแนวตั้งนะครับกราฟแนวตั้งก็เหมือนกันกับแนวนอนเพียงแต่ว่า ครูบอกแล้วว่าอันไหนเป็นบวก นะ ตัวแปรไหนเป็นบวกกราฟก็จะเป็นแนวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวตั้งนะครับเราก็คิดเหมือนเดิมตามใช้บทนิยามเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายก็จัดรูปย้ายข้างอะไรเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นอะไรครับ นะ สมการที่ อยู่ตามแนวแกน y เนี่ย โฟกัสก็จะอยู่บนแกน y จุดยอดก็จะอยู่บนแกน y นะครับ สมการก็จะเป็น อะไรครับ y ยกกำลังสองส่วน a ยกกำลังสองลบ x ยกกำลังสองส่วน b ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งนะครับสังเกตตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกนะครับเป็นบวก แล้ว a ก็จะอยู่กับตัวบวกเสมอนะครับ a ก็อยู่กับตัวบวกเสมอ แกนก็อยู่กับตัวบวกเสมอนะครับงั้น y หน้า y เนี่ยกำลังสองเนี่ย หรือหน้าหน้าหน้าเศษส่วนตรงนี้ถ้าเป็นบวกนะครับ แกนก็เป็นแกนนั้นนะครับเป็นแกน y ไป นะก็คือ แกน y ก็จะเป็นแกนตามขวางหรือแกนสมมาตรนะก็วัดจากจุดศูนย์กลางไปจุดยอดก็ a หน่วย วัดขึ้นวัดลงนะครับ วัดขึ้นวัดลง ตามแนวแกน y นักเรียนก็เปลี่ยนที่ตัวหลังนะครับ นับไปจุดยอด a หน่วยก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์ a นับจากจุดยอดไปโฟกัสไม่ใช่ นับจากจุดศูนย์กลางไปจุดยอด นะก็เปลี่ยนตัวหลังเป็น a หน่วยนะครับ จากจุดศูนย์กลางไปโฟกัส ก็ ศูนย์ c นะครับ เพราะว่ามันยาว c หน่วยนะครับ ลงล่างก็ติดลบ ออกซ้ายก็ติดลบไปขวาก็เป็นบวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คร่าวๆ เส้นกำกับ นะครับ สมการเส้นกำกับเป็นยังไง เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ y เท่ากับอะไรครับ เส้นนี้ เส้นนี้ m เป็นบวกนะครับเรียนดูนี่ a นะครับ ส่วนอะไรครับ ส่วน b นะครับ นะนี่นะ แล้วก็ b อันนี้นะครับนี่ แล้วก็เติม x แค่นั้นเอง เพราะว่ามันผ่านจุดศูนย์ศูนย์ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นจุด เอส เค ก็ มันจะมีเลขโผล่มาตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะฝั่งนี้ สมการเส้นนี้อ่ะเส้นนี้เป็นอะไรเอาเอาเอาตรงนี้แล้วกันนะครับเอาตรงนี้นะ ก็คือ y เท่ากับลบ a ส่วน b x นั่นเอง นะครับ โอเคนะทำไมถึงเป็นลบ a ทำไมถึงเป็นลบ a ส่วน b เพราะว่าฝั่งนี้เรียนเส้นนี้มันเป็นจุดนี้ถูกไหม มันก็ต้องเอาเทียบ นี่ครับ a ส่วนลบ b ครับ y เท่ากับ a ส่วนลบ b x เส้นนี้มาเขียนตรงนี้ แค่นั้นนะครับ อันนี้สอนวิธีลัดไปเลยนะครับ จบแล้วเนาะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเรื่องของ <coughs> ส่วนประกอบต่างๆนะครับครูก็อธิบายไปแล้วนะครับว่า สมการอันนี้ต้องเป็นบวกนะ ก็จะเป็นแนว แนวนอนนะครับ ตามแนวแกน x อันนี้ถ้า y เป็นบวกก็เป็นแนวตั้งตามแนวแกน y นะครับ ส่วนพิกัดต่างๆนะครับ พิกัดต่างๆ ก็บอกไปแล้วว่า <coughs> จากจุดศูนย์กลางไปจุดยอดก็คือ A จากจุดศูนย์กลางไปโฟกัสก็คือ C จากจุดศูนย์กลางไป B ตรงนี้ข้างๆนี่ก็คือ B นะครับ อยู่ที่ว่ามันเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ถ้าแนวนอนก็เปลี่ยนตัวหน้าก็คือเปลี่ยนคู่อันดับมีสองตัวหน้ากับหลังก็เปลี่ยนตัวหน้าไปทางขวาก็บวกไปทางซ้ายก็ลบออกนะครับ ขึ้นบนก็ บวกเปลี่ยนตัวหลัง ขึ้นบนเปลี่ยนตัวหลังนะ ขึ้นบนก็บวกเพิ่มเข้าไป ลงล่างก็ลบออกนะครับ ตัวหลัง ความสัมพันธ์ เอ บี ซี พูดไปแล้วอ่ะเลตัสเรกตัมก็ สอง บี ยกกำลังสองส่วน A นะครับไม่มีอะไร เนาะ ก็จบลงไปสำหรับ บทนิยามนะครับแล้วก็ความหมายแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆแล้วก็สมการของไฮเพอร์โบลา นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับในตัวอย่างอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปหน้านะครับไปดูคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีสวัสดีครับ